กล้วยน้ำว้าสุกงอม อย่าพึ่งทิ้งค่ะ จะทำกล้วยตากค่ะ ง่ายๆกันค่ะ ตอนก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยจ้า สวยๆกำลังงามๆเล็กๆ ไปค่ะ ไปดูวิธีทำกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็จะมีกระมังน้ำเปล่าค่ะสำหรับล้าง น้ำส้มสายชูยี่ห้อใดก็ได้ค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะ มีดค่ะ แล้วก็พระเอกของเราก็คือ กล้วยสุกงอมค่ะ สุกงอมชนิดที่ว่า อย่างนี้นะคะ ใช้มือแกะได้ค่ะ แบบนี้เวลาตากออกมาแล้วสวยค่ะ ตากเลยค่ะ วิธีการล้างแล้วก็ตากค่ะ ที่มันดำๆนี่เฉือนออกเลย กล้วยค่ะ ใช้มือขยำยำอย่างนี้เลยค่ะ ลูบๆดึงขึ้นจากน้ำค่ะ น้ำส้มสายชูก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือก็1ช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะสำหรับแช่ เป็นน้ำแช่ล้างยางกล้วยออกนะคะ ตรงจุดนี้แหละค่ะสำคัญที่หลายๆคนปอกกล้วยแล้วก็ตากเลยค่ะ เลยมองข้าม จุดเล็กๆน้อยๆค่ะ แดดดี แต่ถ้าเราทำความสะอาดกล้วยไม่ดี กล้วยของเราก็ไม่สวยเหมือนเดิมค่ะ เคล็ดลับอยู่ที่ยางกล้วย ล้างยางกล้วยออกแล้วก็แสงแดด คุณภาพของแดดก็ต้องดีค่ะ เหมือนวันนี้ค่ะ เหมาะกับการทำกล้วยตากมากๆเลยค่ะ กล้วยสุกงอม เราไม่จำเป็นต้องไปนำไปทิ้งค่ะ ยังสามารถเก็บมาทำกล้วยตากได้ค่ะ สาวแบบนี้เลยค่ะ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญค่ะ ยกออกจากน้ำค่ะ คนเกษตรล้างทั้งหมด3น้ำนะคะ สุดท้ายก็ใส่ตะแกรงค่ะ ตากเลยค่ะ เมื่อกล้วยเราสะเด็ดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางเรียงเลยค่ะสำหรับตากค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไปตากแดดค่ะ ตอนเย็นเก็บกล้วยขึ้นมาทำรูปค่ะ กดทับให้แบนๆนะคะ แล้วแต่ความชอบ ใครจะชอบแบบกลมลักษณะนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะชอบแบบแบนกดทับให้เป็นรูปทรงเหมือนแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาตามความชอบของแต่ละคนค่ะ ชอบแบบไหนทำเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำบรรจุเข้ากล่องปิดฝาให้สนิทค่ะ ตอนเช้าก็นำมาตากอีก เป็นเวลา 2-3 วันนะคะ กล้วยเราก็จะได้ฉ่ำหวานหอมอร่อยเหนียวหนึบค่ะ พอทานแล้วจะติดใจ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามทางช่องมาโดยตลอด พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ